สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ ร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะ วันนี้ปภ.ส่งบัญชีรายชื่อของครัวเรือนที่ได้รับการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมแล้วนะคะ ห้าพัน บาท เจ็ดพัน บาท เก้าพัน บาท เพิ่มเติมอีก ยี่สิบสี่ จังหวัด ซึ่งวันนี้มีการโอนเงินเข้าบัญชีแบบพร้อมเพย์กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ยี่สิบสี่ จังหวัดประกอบด้วยพระนครศรีอยุธยา พิจิตร ลพบุรี นนทบุรี อ่างทอง นครราชสีมา นครปฐม ชัยภูมิ ปราจีนบุรี พิษณุโลก พะเยา ฉะเชิงเทราค่ะ สมุทรสงคราม เชียงราย สระบุรีนะคะ ระยอง ตาก ศรีสะเกษ สิงห์บุรี กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ สุโขทัย ร้อยเอ็ด และก็จังหวัดสตูลค่ะ ใครที่อยู่ในส่วนของ ห้าหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ครัวเรือน ตรวจสอบเช็คสิทธิ์การโอนเงินเยียวยาน้ำท่วมครั้งที่ สิบสี่ โอนวันนี้นะคะ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ในช่อง Esan Zap ค่ะ
เตรียมโอนเงินอีกรอบค่ะคุณผู้ชมเช็คด่วนเลยนะคะ ยี่สิบสี่ จังหวัดค่ะ มีจังหวัดไหนบ้าง เริ่มโอน สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้พร้อมกันทั่วประเทศ ใครที่ขึ้นสถานะรอดำเนินการ ใครที่ได้รับการจ่ายเงินแบบพร้อมเพย์แล้ว ทุกคนสามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ เตรียมจ่ายรอบนี้รอบที่ สิบสี่ ค่ะ เริ่มโอน สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยี่สิบสี่ จังหวัด มีจังหวัดอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสาร ปภ.รายงานความคืบหน้าในการจ่ายเงินอีกครั้งหนึ่งสำหรับพี่น้องประชาชนที่รอคอยการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วม ครั้งที่ สิบสี่ ปภ.ได้ส่งบัญชีรายชื่อครัวเรือนผู้ประสบภัยในพื้นที่ ยี่สิบสี่ จังหวัด ได้แก่พระนครศรีอยุธยา พิจิตร ลพบุรี นนทบุรี อ่างทอง นครราชสีมา นครปฐม ชัยภูมิ ปราจีนบุรี พิษณุโลก พะเยาค่ะ ฉะเชิงเทรา สมุทรสงคราม เชียงราย สระบุรี ระนอง ระยองนะคะ ตาก ศรีสะเกษ สิงห์บุรี กรุงเทพมหานคร รวมไปถึงสมุทรปราการค่ะ สุโขทัย แล้วก็ร้อยเอ็ด สตูลนะคะ ให้กับทางธนาคารออมสินค่ะ จำนวนกว่า ห้าหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ครัวเรือน เป็นวงเงินกว่า สามร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาทค่ะซึ่งกำหนดการโอนในครั้งนี้นะคะ วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ทั้งนี้ปภ.อยู่ระหว่างการตรวจสอบเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ประสบภัยในพื้นที่นะคะ สิบสอง จังหวัด จำนวนกว่า ห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบสอง ครัวเรือนค่ะ แล้วก็จะมีการโอนอีกครั้งหนึ่งคือจังหวัดชัยภูมิ สุโขทัย สุพรรณบุรีค่ะ ขอนแก่นนะคะ อุทัยธานี ปทุมธานี อุบลราชธานี เพชรบูรณ์ กรุงเทพมหานคร พระนครศรีอยุธยา สมุทรปราการ แล้วก็กาญจนบุรีค่ะ ทั้งนี้พี่น้องประชาชนที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินไม่สามารถโอนเงินได้จากปภ.ประมาณกว่า สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ครัวเรือนนะคะ เพราะว่ายังไม่ผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ รีบดำเนินการเลยนะคะ นี่คือความคืบหน้าล่าสุดในการโอนเงินครั้งต่อไปจากทางปภ. สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ